ก็ สวัสดี ท่านสน.พัฒนาเขตเอมนะครับสน.ประจำเครือข่ายที่ 5 วันนี้โรงเรียนเขาย้อยก็โรงเรียนบ้านเขาย้อยก็ยินดีที่ท่านได้มานิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนการดำเนินงาน ของการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านเขาย้อยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีหัวหน้าวิชาการนะครับ ครูแพทย์นะครับจะได้เป็นผู้นำเสนอ ในต่อไปนะครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะก็ขออนุญาตนำเสนอนะคะ การนิเทศติดตามการบริหารจัดการการศึกษาของโรงเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านเขาย้อยนะคะตั้งอยู่ที่ตำบลเขาย้อยอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีค่ะเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่1ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6ค่ะข้อมูลณปัจจุบันนะคะณวันที่1ธันวาคมมีนักเรียนรวม188คนค่ะโดยเป็นนักเรียนระดับชั้นอนุบาล37คนและนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา151คนค่ะ
คือ
ปกติเราก็ active นั่นเนี่ยแต่ตัวนี้จะ
จะแบบเต็มทั้งหน่วยการเรียนรู้
เป็น
ค่าร้อยละนู่นนี่นั่นแล้วทำแบบฝึกหัดอันนี้เป็นการเรียนแบบ รู้ว่าต้องทำอะไร ทีนี้จะให้เป็น active learning ยังไงอ่ะหนูอาจจะกำหนดโจทย์สถานการณ์ออกมาว่าเอ๊ะ เรียนเรื่องร้อยละไปทำอะไรใช่ไหมแต่ถ้าเราเอาสถานการณ์มาเช่นตอนนี้น้ำท่วมอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเอาเป็นตอนนี้น้ำท่วมกี่จังหวัดในประเทศไทย เออ ประเทศไทยมีกี่ภาคมันคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของ
เด็กๆก็ชอบวันนั้นแบบเขา วันนั้นเข้าไปถ่ายรูปภาพอะไรเงี้ยค่ะเขาก็แบบเด็กๆก็ตื่นตาตื่นใจแล้วก็ชอบ
ทยอยให้ทุกท่านเอาไปใช้ในห้องเรียนได้
ดีเลย
คือพี่ทำขึ้นมาอีกช่องหนึ่ง
อ๋ออีกช่องหนึ่ง
เป็นช่องสำหรับภาษาอังกฤษเลย เพราะว่าของเขตมีเป็นร้อยร้อยคลิปเดี๋ยวหาไม่เจอ อันนี้จะเป็นช่องของติวภาษาอังกฤษอย่างเดียวของป.6 กับม.3 จังหวัดเราเนี่ยแหละในสังกัดเราเนี่ยแหละได้ทำ ปีนี้ทำได้แค่60ข้อก่อน แต่ว่าหลังจากเนี้ย ถ้ามีคุณครูที่เขาสนใจอาจจะไม่ใช่ครูอังกฤษอย่างเดียวก็ได้ ครูท่านอื่นที่เขาก็ติวได้ ก็จะมาเป็นคณะทำงานของเขตเพิ่มได้
และสนก็จะเป็นคน มาคอมเมนต์เราได้ว่าโอ้โรงเรียนบ้านเขาย้อยเขาเด่นเรื่องนี้นะเราก็จะรู้ตัวตนเราคือเรามองกันเองนี่เราก็ยังมองกันไม่ออกว่าเราเด่นเรื่องอะไรเรามีจุด
ค่ะ
ด้อยจุดแข็งเรื่องอะไร
ค่ะ
ทีนี้ก็คือก็ฝากท่านสนลงมาโรงเรียนบ่อยๆเรื่องนี้ผ่านไป
ได้
ก็ถ้าเรื่องใหม่คิดถึงโรงเรียนบ้านเขาย้อยคิดถึงโรงเรียนในอำเภอเขาย้อยก็ลงมานำเสนอขยายผลหรือ ในการประชุมผู้บริหารก็อาจจะเชิญท่านมาชี้แจงทีเดียวจบท่านก็นี่ได้ในอนาคต
สวัสดีค่ะเรียนสอบตามปกติ
วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง การแข็งตัวการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็งค่ะ เมื่อลดความร้อนให้สสารที่อยู่ในสถานะของเหลวถึงระดับหนึ่งจะทำให้สสารนั้นเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นของแข็ง
คะ เจ็ดผลไหนเมื่อกี้ใครตอบถูกยกมือขึ้น โอเคตอบถูกอ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย
เป็นคุณครูไหม คุณครู ได้ไหม ไม่เคยถามน้อง หนึ่งสองสาม โอ้ยเก่งมากอีกรอบหนึ่ง หนึ่งสองสาม ไกลมากเลยอ่ะ อยู่บ้านล้างจานไหม
ก็จะมีแบบพวกนี้เอาไว้อ่านแบบตอนแบบจนกว่าป.1อะไรเงี้ยพวกสระอาพวกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำไว้ให้เด็กอ่านแบบก่อนเข้าคาบใช่ค่ะ
ดีอ่ะ
แบบว่าอาทิตย์นี้เราถึงสระอูแล้วก็ยังอยู่ที่สระอูเพราะว่าเด็กก็จะถามว่าเอออันนี้สระอะไรให้อ่านแบบว่ามีบทความด้วยอย่างเงี้ยค่ะเด็กก็จะได้เข้าใจด้วย
ปีที่แล้วปีที่แล้ว
สระอา ชี้ไปที่กอไก่อะไรหนึ่งสองสาม
ออา ยออายา ตออาตา สออาสา
ชออาชา
ชออาชา
เสียงคล้ายกันแล้วต้องกออากะไม่ใช่สระอาก็เลยปรับใหม่เป็นให้เรียนเสียงยาวก่อนให้เด็กสระอาสระอีสระอูอะไรแบบนี้ใช่ค่ะ
แล้วเราจะให้เขาอ่านช่วงบ่าย
ใช่ก็จะมีช่วงเช้าช่วงบ่ายก็คือช่วงที่เราติวพวกภาษาไทยแต่ว่าอาทิตย์นี้เราเรียนภาษาอังกฤษก็จะเน้นพวกภาษาอังกฤษเป็นรายวิชาไป
โอเคเยี่ยมค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เรียนเขียนให้เรียบร้อย